นิทานเรื่อง ความรักคืออะไร ภายในสวนหลังบ้านที่เต็มไปด้วยดอกไม้นานาพันธุ์ไม้นั่งอยู่บนม้านั่งข้างๆพ่อธนา ใบหน้าเต็มไปด้วยความสงสัยและอยากรู้ พ่อคะ ความรักคืออะไรเหรอ ไม้ถามด้วยสายตาที่เปี่ยมด้วยความสนใจ พ่อธนาหัวเราะเบาๆ และตอบว่า นั่นเป็นคำถามที่ดีมากลูก การหาคำตอบของคำถามนี้อาจใช้เวลาทั้งชีวิต แต่พ่อจะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟัง ที่อาจช่วยให้ลูกเข้าใจความรักมากขึ้น เรื่องนี้เกี่ยวกับเด็กสาวคนหนึ่งที่ชื่อว่า มายา เธอออกเดินทางเพื่อค้นหาความหมายของความรัก และพบเจอผู้คนมากมายที่มีความรักในรูปแบบต่างๆ พ่อธนาเริ่มเล่า มายาเริ่มต้นการเดินทางของเธอ ในวันหนึ่งที่เธอรู้สึกว่าต้องการเข้าใจความหมายของความรักให้ลึกซึ้งมากขึ้น เธอเก็บกระเป๋าและลาแม่ก่อนออกเดินทาง แม่คะ หนูจะไปค้นหาความหมายของความรัก หนูจะกลับมาเมื่อพบคำตอบแล้วนะคะ มายาเล่ากับแม่ด้วยความมั่นใจ แม่ของมายายิ้มและตอบว่า ไปเถอะลูก จงมีใจที่เปิดกว้างและเคารพทุกคนที่เจอ ด้วยความมุ่งมั่น มายเริ่มการเดินทางของเธอ การเดินทางของมายาพาเธอไปยังเมืองใหญ่ที่เต็มไปด้วยผู้คนที่มีความคิดและประสบการณ์ต่างๆ เธอเดินทางผ่านตลาดที่คึกคักและถนนที่พลุกพล่าน ระหว่างการเดินทาง มายาได้พบกับผู้คนหลายคนที่มีมุมมองเกี่ยวกับความรักที่หลากหลาย สวัสดีค่ะ หนูชื่อมายากำลังค้นหาความหมายของความรักอยู่ค่ะ มายาพูดกับหญิงชราที่ขายดอกไม้อยู่ในตลาด อ้อ ความรักเหรอหนู สำหรับยาย ความรักคือการให้ โดยไม่หวังผลตอบแทน ยายรักการปลูกดอกไม้ และมอบมันให้กับคนที่ต้องการความสุข หญิงชราตอบด้วยรอยยิ้ม มายาเดินต่อไป และพบกับนักเรียนกลุ่มหนึ่ง ที่กำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่ในสวนสาธารณะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อมายา กำลังค้นหาความหมายของความรักอยู่ค่ะ พวกคุณคิดว่าความรักคืออะไรคะ มายาถาม นักเรียนคนหนึ่งตอบ สำหรับพวกเรา ความรักคือความเข้าใจ และการสนับสนุนซึ่งกันและกัน เรารักการเรียนและช่วยเหลือกันในการศึกษา มายายิ้มและขอบคุณ ขอบคุณมากค่ะ พวกคุณทำให้หนูได้เรียนรู้อีกมุมหนึ่งของความรัก การเดินทางของมายาไม่ได้ราบรื่นเสมอไป เธอเจออุปสรรคและความผิดหวังหลายครั้ง เช่น การถูกปฏิเสธจากบางคนที่ไม่ต้องการพูดคุย หรือการเข้าใจผิดเกี่ยวกับความหมายของความรัก บางครั้ง การค้นหาความรักก็ไม่ง่ายเลย มีคนที่ไม่เข้าใจ หรือไม่สนใจในสิ่งที่เราต้องการจะรู้ มายาเล่ากับตัวเองด้วยความเศร้า แม้จะมีความผิดหวัง มายาก็ไม่ยอมแพ้ เธอเรียนรู้ว่าความรักมีหลายด้าน และบางครั้งต้องเจ็บปวด ความรักไม่ได้มีแค่ความสุข มันยังมีความเจ็บปวด และความผิดหวัง แต่สิ่งเหล่านี้ทำให้เรารู้จักและเข้าใจความรักมากขึ้น มายาคิดกับตัวเอง เมื่อกลับมาพักที่บ้าน มายาได้พูดคุยกับพ่อเกี่ยวกับสิ่งที่เธอเจอ พ่อคะ หนูรู้สึกว่าการค้นหาความรักไม่ง่ายเลย บางครั้งหนูรู้สึกเจ็บปวดและผิดหวัง มาอยากเล่า พ่อธนายิ้มและตอบว่า นั่นแหละลูก ความรักมีหลายด้าน ทั้งความสุขและความเจ็บปวด สิ่งสำคัญคือเราต้องเรียนรู้และเติบโตจากประสบการณ์เหล่านี้ การเดินทางของมายาพาเธอไปพบกับคนที่มีประสบการณ์ และเข้าใจเรื่องความรักอย่างลึกซึ้ง เช่น ผู้เฒ่าที่เคยผ่านเรื่องราวมากมายในชีวิต สวัสดีค่ะ หนูชื่อมายา กำลังค้นหาความหมายของความรักอยู่ค่ะ มายาพูดกับผู้เฒ่าที่นั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ผู้เฒ่าหัวเราะเบาๆ ความรักเหรอหนู สำหรับข้า ความรักคือการยอมรับและการให้อภัย ข้าเคยรักและสูญเสีย แต่สิ่งที่ข้าเรียนรู้คือการรักตัวเอง และคนรอบข้างอย่างแท้จริง มายาได้เรียนรู้จากผู้คนเหล่านี้ เกี่ยวกับความหมายที่แท้จริง ของความรัก การยอมรับ การให้อภัย และการรักตัวเอง ข้ารู้สึกว่าความรักไม่ใช่แค่การมีคู่รัก แต่มันคือการยอมรับและเคารพตัวเอง และคนรอบข้าง ผู้เฒ่ากล่าว มาอยากกลับมาบ้าน และพูดคุยกับพ่อเกี่ยวกับสิ่งที่เธอเรียนรู้ พ่อคะ หนูคิดว่าความรักไม่ได้มีแค่การมีคู่รัก แต่มันยังเกี่ยวกับการยอมรับและเคารพตัวเอง และคนรอบข้าง มาอยากเล่า พ่อธนายิ้มและตอบว่า ลูกเข้าใจถูกต้องแล้ว ความรักมีหลายด้าน และการยอมรับตัวเอง และคนรอบข้างเป็นส่วนสำคัญของความรัก การเดินทางของมายาทำให้เธอได้พบกับเพื่อนใหม่ที่มีมุมมอง และประสบการณ์ที่น่าสนใจเกี่ยวกับความรัก เช่น เพื่อนที่ชื่อว่า น้ำหวาน ที่เธอพบในหมู่บ้านเล็กๆ สวัสดีค่ะ หนูชื่อมายา กำลังค้นหาความหมายของความรักอยู่ค่ะ หมายพูดกับน้ำหวานที่กำลังนั่งเล่น อยู่ในสวนดอกไม้ น้ำหวานยิ้มและตอบว่า สวัสดีมายา ข้าชื่อน้ำหวาน สำหรับข้า ความรักคือการแบ่งปัน และความห่วงใย ข้าเคารพและห่วงใยคนรอบข้างอย่างแท้จริง มายาเรียนรู้ว่า ความรักไม่ใช่แค่เรื่องของคู่รัก แต่ยังเป็นเรื่องของมิตรภาพและการเคารพซึ่งกันและกัน ข้ารู้สึกว่าการมีมิตรภาพที่ดี เป็นส่วนสำคัญของความรัก การเคารพและห่วงใยซึ่งกันและกันทำให้ชีวิตมีความหมาย น้ำหวานกล่าว มายาและน้ำหวานมีบทสนทนาที่สร้างความเข้าใจและความสนุกสนาน พวกเขาแลกเปลี่ยนความคิดและประสบการณ์เกี่ยวกับความรัก ข้าดีใจที่ได้รู้จักเจ้า มายา การพูดคุยกับเจ้าทำให้ข้าได้เรียนรู้มากมาย เกี่ยวกับความรัก น้ำหวานกล่าว มายายิ้มและตอบว่า ข้าก็เช่นกัน การพูดคุยกับเจ้าทำให้ข้าเห็นความรักในมุมมองใหม่ หลังจากพบกับน้ำหวาน มายาเริ่มเรียนรู้เกี่ยวกับตัวเอง และความรักที่มีต่อคนรอบข้าง เธอเริ่มเข้าใจว่า ความรักไม่ใช่แค่การให้ผู้อื่น แต่ยังเป็นการรักและเคารพตัวเอง ข้ารู้สึกว่า ความรักต้องเริ่มจากการรักตัวเอง และเคารพในสิ่งที่ตนเองเป็น มายาคิดกับตัวเอง มายามีการเปลี่ยนแปลง และเติบโตทางจิตใจ เธอเริ่มมองโลกในมุมมองที่แตกต่าง และมีความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้น เกี่ยวกับความรัก มายากลับมาบ้าน และพูดคุยกับพ่อเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลง และสิ่งที่ได้เรียนรู้ พ่อคะ หนูคิดว่าความรักต้องเริ่มจากการรักและเคารพตัวเอง และการมองโลกในมุมมองที่แตกต่าง มายากล่าว พ่อธนายิ้มและตอบว่า ลูกเข้าใจถูกต้องแล้ว การรักตัวเองเป็นพื้นฐานของการรักผู้อื่น และการมองโลกในมุมมองที่แตกต่างทำให้เรามีความเข้าใจ และเห็นคุณค่าในสิ่งที่เรามี หลังจากการเดินทางมายาวนาน มายาพบว่าความรักแท้จริงอยู่ในตัวเธอเอง และคนรอบข้าง เธอเริ่มเห็นความรักในทุกๆสิ่งรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว เพื่อน หรือแม้กระทั่งตัวเอง ข้าเริ่มเข้าใจว่า ความรักอยู่ในทุกที่ มันคือการยอมรับและเคารพในสิ่งที่เราเป็น และสิ่งที่คนรอบข้างเป็น มายาคิดกับตัวเอง มายาเริ่มสร้างความสัมพันธ์ที่มีความหมายและยั่งยืนกับคนรอบข้าง เธอรู้สึกว่าความรักไม่ใช่แค่เรื่องของความรู้สึก แต่ยังเป็นการกระทำที่แสดงถึงความห่วงใยและเคารพ ข้าจะทำให้คนรอบข้างรู้สึกว่า พวกเขามีความหมายและมีคุณค่า ข้าจะเป็นเพื่อนที่ดี และคอยสนับสนุนพวกเขา มายาคิดกับตัวเอง มายากลับมาบ้าน และพูดคุยกับพ่อเกี่ยวกับความรักแท้จริง และความหมายของชีวิต พ่อคะ หนูคิดว่าความรักแท้จริง คือการยอมรับและเคารพในสิ่งที่เราเป็น และสิ่งที่คนรอบข้างเป็น หนูจะสร้างความสัมพันธ์ที่ดี และมีความหมายกับคนรอบข้าง มายากเล่า พ่อธนายิ้มและตอบว่า ลูกเข้าใจถูกต้องแล้ว ความรักแท้จริง คือการยอมรับและเคารพ และการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี และมีความหมายทำให้ชีวิตของเรามีคุณค่า มายาต้องเผชิญกับความท้าทายครั้งใหญ่ที่ทดสอบความรักและความมั่นคงของเธอ ความท้าทายนี้อาจเป็นปัญหาในครอบครัว หรือการสูญเสียคนที่รัก ข้าต้องไม่ยอมแพ้และใช้ความรู้และความรักที่ได้เรียนรู้มาในการเผชิญกับความท้าทายนี้ มายาคิดกับตัวเอง มายาใช้ความรู้และความรักที่ได้เรียนรู้ในการเอาชนะความท้าทาย เธอแสดงให้เห็นว่าความรักแท้จริงสามารถช่วยให้เราผ่านพ้นอุปสรรคที่ยากลำบากได้ มายาพูดคุยกับพ่อเกี่ยวกับความท้าทายที่เธอเจอ และวิธีที่เธอใช้ความรักในการเอาชนะมัน พ่อคะ หนูต้องเผชิญกับความท้าทายใหญ่ แต่หนูใช้ความรู้และความรักที่ได้เรียนรู้มาในการเอาชนะมัน หนูรู้สึกว่าความรักแท้จริงสามารถช่วยให้เราผ่านพ้นอุปสรรคที่ยากลำบากได้ มายาเล่า พ่อธนายิ้มและตอบว่า ลูกทำได้ดีมาก ความรักแท้จริง คือพลังที่ช่วยให้เราผ่านพ้นอุปสรรคและมีชีวิตที่มีความหมาย หลังจากการผจญภัยที่ยาวนาน มายากลับบ้าน พร้อมประสบการณ์ และบทเรียนที่ได้เรียนรู้ เธอรู้สึกว่าตนเองเติบโต และมีความเข้าใจเกี่ยวกับความรักมากขึ้น ข้ารู้สึกว่าการผจญภัยครั้งนี้ทำให้ข้าเข้าใจความรักมากขึ้น และรู้สึกว่าชีวิตมีความหมายมากขึ้น มายาคิดกับตัวเอง เมื่อกลับถึงบ้าน มายาได้รับการต้อนรับและเฉลิมฉลองจากครอบครัว ทุกคนรู้สึกยินดี และภูมิใจในความสำเร็จของมายา ยินดีต้อนรับกลับบ้านลูก ข้าภูมิใจในเจ้ามาก แม่ของมายาเล่า มายาได้เล่าเรื่องราวการผจญภัย และบทเรียนที่ได้เรียนรู้ให้ครอบครัวฟัง ทุกคนรู้สึกมีความหมาย และได้รับแรงบันดาลใจจากเรื่องราวของมายา การผจญภัยครั้งนี้ทำให้ข้าเข้าใจว่า ความรักคือการยอมรับและเคารพในสิ่งที่เราเป็น และสิ่งที่คนรอบข้างเราเป็น มายาเล่า พ่อธนาสรุปบทเรียนจากนิทานให้มายฟัง ความรักคือการยอมรับและเคารพในสิ่งที่เราเป็น และสิ่งที่คนรอบข้างเป็น การรักตัวเอง และการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีทำให้ชีวิตของเรามีความหมาย ทุกสิ่งมีความรักและเรื่องราวของตนเอง หากเรามีใจที่จะรับฟังและเคารพ เราจะมีชีวิตที่มีความสุขและสมบูรณ์ พ่อธนากล่าว มายฟังนิทานและรู้สึกได้รับแรงบันดาลใจ หนูจะนำบทเรียนจากนิทานนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน หนูจะรักและเคารพตัวเองและคนรอบข้าง พ่อธนายิ้มและกอดลูกสาว ดีแล้วลูกเอ๋ย จงมีใจที่เปิดกว้างและเคารพทุกคนในโลกนี้